คนไข้หมอขับรถจากกาญจนบุรีมาชั่วโมงกว่าเลยนะ เคยคิดอยากจะไปทุบโหนกแก้ม เพราะว่าจะมีกระดูกโหนกแก้มที่สูง แต่ว่ากลัวว่าน่าจะห้อยกว่าเดิม น่าจะดูไม่ธรรมชาติ ก็เลยเปลี่ยนใจมาเน้นการฟื้นฟูหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่มีปัญหานี้เหมือนกันช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอกันหน่อยนะครับ เคยคิดอยากจะไปผ่าตัดทุบโหนกแก้ม มีปัญหายังไง
เพราะว่าโหนกแก้มใหญ่คิดว่าน่าจะดูมีอายุ จริงๆแล้วไปปรึกษาสองที่นะคะมัดจำไปแล้วที่หนึ่ง
อืม อืม โอ้
คุณหมอเขาก็บอกว่ามีผลข้างเคียงว่าจะเกิดอาการชานะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะชาตลอดหรือว่าชาแค่ช่วงแรก
อืม อ๋อดีจังเลย อืม
แต่บางเคสที่เราเคยศึกษามามันก็มีบางเคสที่ชาตลอดเลยเราก็เลยกลัวนะคะเพราะโครงสร้างหน้ามันเสียด้วยค่ะ
ไปศึกษามาอืม อืม โอ้ โอ้โหคุณหมอผ่าตัดน่ารักมากเลยนะ อธิบายเรื่องผลข้างเคียงให้คนไข้ฟัง อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเตือนกันนะ ใครจะไปผ่าตัด ขอให้ปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญศึกษาทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วเจอหมอจากที่ไหนครับ
เห็นที่ TikTok ค่ะ Filler ที่อธิบายใน TikTok น่าจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเหมือนฉีดเข้าไปปรับโครงสร้างที่กระดูกแต่ว่าถ้าที่อื่นจะแค่เหมือนฉีด
อืม อื ม เน้นฉีดใต้ผิวใช่ไหมอ๋อ
ผิวหนัง ให้ฟูขึ้นเฉยๆนะคะก็เลยอยากลองมาทำดูว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
อ่า โอเค เรื่องของการซ่อมผิวชั้นบนล่ะครับ
อายุเริ่มเข้าเลข3อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าทำเร็วมันก็น่าจะดีกว่า
ถ้าเราอยากให้หน้าเราดูเด็กลง ก่อนจะไปผ่าตัดหรือไปฉีด Filler อัดเยอะๆ หรือไปทำอะไรที่มีความเสี่ยงนะ หมออยากให้เริ่มจากการซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งก่อนครับ ที่หมอกำลังยิงให้คนไข้อยู่คือตัว ArBeaute เป็นคลื่น Monopolar F หลักการเดียวกับ Thermage ยิงเพื่อซ่อมให้ผิวชั้นบนเด้งขึ้นมา เขาดีไซน์พลังงานเป็น honeycomb pattern เป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ เวลาฉีด Filler นะใช้แค่ซีซีเดียวบริเวณกลางแก้มกับร่องฟันเคี้ยว ตัว Belotero นะครับเป็น Filler the best จากยุโรปนะเห็นอะไรดีขึ้นหลังจากที่หมอซ่อมผิวชั้นบนด้วย ArBeaute และหยอด Filler เสริมกระดูก
ตัว ArBeaute ค่ะ ผิวมันก็เหมือนจะฟูขึ้นละเอียดขึ้นเด้งขึ้น
ใช่ไหมใต้ตาดูเป็นยังไงบ้าง
ดูเติมเต็มขึ้นดูไม่โทรมดูธรรมชาติ
เนาะใช่ไหม
จมูกอะค่ะก็ดูเต็มขึ้น
เออเป็นไง
ดูยกขึ้น เป็นทรงขึ้น
จมูกยกขึ้น จมูกเป็นทรงขึ้นร่องแก้มสวยไหม
สวยค่ะ
ร่องแก้มสวยเลยเนาะ
มันเคยมีรอยบุ๋มแล้วทำให้ดูโทรมดูแบบเหมือนมีอายุอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เวลามันเด้งขึ้นทรงมันก็เปลี่ยนไปหน้าก็ดูเด็กลง
อ่า ใครอยากดูรูปคนไข้จริงแต่เป็นรูปเคสที่อนุญาตนะ กด add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้วบอกเลยขอดูรูปคนไข้จริง ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ฝากช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะ